สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องพ่อบ้านสุดเก๋า ต่อจากตอนที่แล้ว มาสาที่กำลังเดินอยู่ มันก็ได้เจอกับทัตสึที่กำลังปั่นจักรยานคันโปรดมาด้วยความเร็วแสง เจอกับเด็กตัดหน้ารถ มันก็เบรกไม่อยู่ล้มหัวทิ่มไปกับกำแพง มาสามันก็รีบวิ่งเข้ามาดู พอทัตสึเห็นว่าสาวน้อยมองอยู่ มันก็ทำเหมือนว่าไม่เป็นอะไร ยิ้มอ่อนๆและโบกมือให้หนึ่งที พอสาวน้อยวิ่งหนีไป สีหน้าของมันก็เปลี่ยน กูตายดีกว่าฮึจากนั้นทัตสึมันก็ลุกขึ้นมาบอกว่าจะไปสนามรบ ไอมาสาได้ยินแบบนั้น มันก็คิดว่าทัตสึจะต้องไปสู้กับใครแน่ๆ มันก็เลยขอตามไปด้วย พอมาถึงมันก็เห็นทัตสึกำลังแย่งเสื้อผ้ากับพวกป้าๆอยู่ และทัตสึก็โดนป้าๆผลักกระเด็นออกมา มาสามันก็เข้ามาถามว่าสนามรบที่ว่าเนี่ยมันคือสนามรบของเราแม่บ้านน่ะหรอครับทัตสึมันก็ส่งมาสาเข้าไปเปิดศึกต่อแทนมัน แต่มันก็โดนป้าๆผลักปลิวออกมา มาสามันก็ไม่ยอมแพ้ บอกว่าผมจะสู้เพื่อลูกพี่ เดี๋ยวผมจะล้างแค้นให้เอง ทัตสึมันก็เข้าไปเป็นกำลังเสริม หลังจากที่ซื้อเสร็จ ทัตสึมันก็ได้มาเจอกับอดีตยากุซ่าคู่ปรับตลอดกาลของมัน มันมีชื่อว่าโทระจิโร่ ฉายาของมันคือโทระหมัดเดือด มันต่อสู้มาแล้ว1 ต่อ 50 ก็ไม่มีใครเอามันลง ซึ่งฝีมือของมันก็ไม่แพ้ทัตสึคนอมตะเลย แต่หลังจากที่มันออกมาจากคุก แก๊งของพวกมันก็สลายตัวไป ตอนนี้มันเลยมาเปิดร้านเคฟขายข้างทาง ทัตสึมันก็เลยอวดบ้าง บอกว่าตอนนี้มันก็มาเป็นพ่อบ้านอย่างเต็มตัวแล้วนะเว้ย และดูเหมือนว่าพวกมันเจอกันทีไรจะต้องเปิดศึกกันทุกที พวกมันก็ได้มาทำขนมหวานแข่งกัน พอทำเสร็จ พวกมันก็ถ่ายรูปอัพลง story กันทั้งคู่ ไอโทระมันก็ถามทัตสึว่าแกเล่น IG ไหม ซึ่งใน IG ของพวกมันก็มีแต่รูปของกินเต็มไปหมด มันเลยจะตัดสินกันด้วยยอดไลค์ ถ้าใครยอดไลค์เยอะกว่าคนนั้นชนะไป1 ชั่วโมงผ่านไป สุดท้ายมันก็เสมอกัน ได้มาตั้งคนละ1ไลค์ มาสามันก็เดินมาหาลุงเอ ตอนนี้แก๊งก็สลาย ลุงเอก็ไม่มีเงินแล้ว เพื่อความอยู่รอด ลุงเอก็บอกให้มาสามันเอารูปปั้นนี้ไปขายให้หน่อย ฉันซื้อมาตั้ง80 ล้านเยนเลยนะเว้ย พอเอาไปขายก็ได้มาแค่500 เยน โอ้ยกูจะบ้าตายหลังจากที่ทัตสึกลับมาถึงบ้าน ก็เห็นว่าบ้านเละเทะมาก เดินเข้ามาในห้องครัว เห็นมิกุกำลังทำกับข้าวอยู่ กลิ่นหอมฉุยเลย มิกุบอกว่าเธอทำสปาเกตตี้ให้ไม่เกรียมเลย สุดท้ายทัตสึมันก็ทำสปาเกตตี้ให้แม่ลูกกิน แต่ตัวเองต้องจำใจกินฝีมือของมิกุ เพราะกลัวว่าเธอจะเสียใจ กินคำแรกเข้าไป กรุบกรุบเหนียวเคี้ยวสู้ฟันดี ฮิมาวริจะขอชิมบ้าง ทัตสึมันก็รีบห้าม บอกว่าอย่าเลยลูกเชื่อพ่อสิวันต่อมาก็ได้มีการประชุมสมาคมแม่บ้าน พวกเขาก็คุยกันว่าของที่จะเอามาทำอาหารราคามันแพงเป็น2 เท่า ส่วนพวกราคาถูกๆ น่าจะถูกเหมาไปหมดแน่ๆ ประธานเลยสงสัยว่าต้องเป็นพวกสมาคมแม่บ้านเมืองมังกรน้ำแน่ๆ พวกฝั่งมังกรน้ำก็สงสัยว่าแป้งทำขนมก็หมด พวกมังกรไฟมันต้องมาแก้แค้นเราแน่ๆ พวกเธอก็คิดจะเปิดศึกกัน เดินมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อแย่งซื้อของช่วงลดราคาเจฮิบาริเห็นแบบนั้นก็เลยอาสาจัดเทศกาลต่อสู้ให้ พอมาสามันรู้ข่าวก็รีบวิ่งมาดู เห็นลูกพี่มันกำลังแข่งซอยหอมกับพวกมังกรน้ำอยู่ และการที่ทัตสึมันเป็นพ่อบ้านมาเป็นเวลานาน แถมมีเคล็ดลับพิเศษในการซอยหอม ทำให้ศึกครั้งนี้มันเป็นฝ่ายชนะไป จู่ๆไอโทระมันก็เข้ามาร่วมแก๊งกับพวกมังกรน้ำด้วยคราวนี้แหละพวกมันทั้งสองก็ได้เปิดศึกกันอย่างเต็มรูปแบบมันแย่งผ้ากันไปมาพอทัตสึเห็นว่าเด็กๆดูอยู่มันก็รีบปล่อยมือพอไม่อยากทะเลาะให้เด็กๆเห็นเป็นแบบอย่างทำให้แก๊งมังกรน้ำเป็นฝ่ายชนะไปทัตสึมันก็เดินเข้ามาถามเด็กๆสาวน้อยก็กลัวมากร้องไห้ออกมาทำให้ป้าๆทั้งหลายรู้สึกผิดพวกเธอเลยวิ่งเข้าไปกอดขอโทษกันก่อนกลับบ้านโทระมันก็ยื่นเคปไส้ถั่วแดงกับช็อกโกแลตให้มาสะทัตสึได้ยินแบบนั้นมันก็เลยลองไปเปิดดูของในรถของมันและก็ได้รู้ต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นๆนี้ขึ้นพอโทสะมันเป็นคนไปเหมาของทั้งหมดมาเองป้าๆรู้แบบนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปจัดการมันวันต่อมาทัตสึมันก็มาทำหน้าที่โบกธงข้ามถนนให้เด็กๆเหมือนเดิมตกเย็นมิกุกลับบ้านมาหลังจากทำงานมาเหนื่อยล้ามาทั้งวันทัตสึมันก็โผล่มาและทำหน้าที่พ่อบ้านได้อย่างดีมันทำน้ำมะนาวสดชื่นสดชื่นให้กินจากนั้นมันก็เอาที่นวดหัวมาใส่พร้อมกับทำเสียง ASMR ผ่อนคลายให้มิกุแล้วต่อด้วยข้าวเย็นที่แสนอร่อยทัตสึนั้นทำหน้าที่พ่อบ้านได้ดีแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่น้อยมิกุเห็นแบบนั้นก็คิดอยากจะช่วยขึ้นมาเธอบอกให้ทัตสึไปนั่งเดี๋ยวฉันจะหุงข้าวให้เองพูดจบมิกุก็เอากำปั้นชกลงไปในหม้อหุงข้าวจนน้ำกระจายเต็มไปหมดไม่รู้หุงข้าวสูตรไหนทัตสึมันก็รีบห้ามไว้ก่อนที่บ้านจะเละเทะไปมากกว่านี้วันต่อมาทัตสึมันก็โทรมาหามาสะบอกว่าให้มาเจอกันหน่อยมีพิธีการใหญ่รออยู่มาสะมันก็คิดว่าต้องมีเรื่องใหญ่แน่ๆได้หวดกันแน่งานนี้มันรีบวิ่งไปอย่างไม่คิดชีวิตแล้วก็ไปชนกับตำรวจเข้าแต่พวกตำรวจก็ไม่สนใจเพราะตอนนี้เขากำลังไล่ล่าโจรชิงทรัพย์กันอยู่พอมาสามาถึงสถานที่นัดพบทัตสึมันก็ถามถึงวันฮาโลวีนว่าควรจะนึกถึงอะไรดีมาสามันก็หันไปเห็นสาวคาเฟ่สุดน่ารักซึ่งเป็นคนเดียวกันกับที่มันเจอกันวันก่อนทำให้มาสามันตื่นเต้นจนทำตัวไม่ถูกมาสามันพยายามชวนคุยแต่สาวคาเฟ่ก็ไม่สนใจมาสาก็เลยแนะนำกับทัตสึว่าไองานฮาโลวีนที่ลูกพี่พูดถึงอ่ะสาวคาเฟ่น่าจะรู้ดีก็ได้นะมาสาพยายามยุให้ทัตสึชวนสาวคาเฟ่ไปด้วยทัตสึมันก็เลยลองชวนดูสาวคาเฟ่ก็ตอบตกลงแบบงงๆระหว่างทางทัตสึมันก็บอกว่าที่ที่เรากำลังจะไปอ่ะมันเป็นองค์กรใหญ่มากสาขาย่อยเพียบกำไรมหาศาลมาสามันก็คิดตามว่าน่าจะเป็นพวกแก๊งยากุซ่าขาใหญ่แน่ๆแต่พอมาถึงกลับเป็นร้านขายของเฉยเลยทัตสึมันพาทุกคนมาซื้อของเพื่อไปงานวันฮาโลวีนกันตัดภาพมาที่ฮิมาวริกับมิกุพอมาถึงบ้านก็เห็นสภาพของทัตสึที่เหมือนกับว่าไปโดนยำมาพวกเธอตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นทัตสึมันก็ลุกขึ้นมาบอกว่าเนียนไหมล่ะธีมวันฮาโลวีนไงพอมิกุรู้ว่าโดนแกล้งก็ผลักทัตสึจนล้มลงไป พอถึงเวลาข้าวเย็นมิกุก็บอกกับทัตสึว่าแต่งตัวแบบเมื่อกี้มันจะทำให้เด็กๆกลัวนะคุยกันอยู่สักพักทัตสึก็ถามฮิมาวริว่าแล้วเธอล่ะอยากจะแต่งตัวเป็นอะไรแต่ฮิมาก็เหมือนมีท่าทีแปลกๆนิ่งๆไม่ยอมคุยกับใครและเธอก็ขอตัวขึ้นไปบนห้องก่อน เย็นวันต่อมาขากลับทัตสึก็ชวนฮิมาวริคุย แต่ลูกก็ไม่ยอมคุยด้วย ถามคำตอบคำแล้วก็เดินหนีไปทำให้ทัตสึสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น แล้ววันปาร์ตี้วันฮาโลวีนก็มาถึง ฮิมาวริก็เหมือนจะไม่อยากร่วมงานนี้ด้วย บวกกับท่าทางของทัตสึที่เหมือนกับนักเลงทำให้มิกุกับลูกเริ่มรู้สึกอายคนอื่นๆ จนสุดท้ายมิกุต้องล็อกคอพาทัตสึเดินออกมา เธอบอกให้ทัตสึช่วยทำตัวปกติหน่อยได้ไหมเด็กๆกลัวหมดแล้ว ทัตสึมันก็บอกว่าฉันเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้แล้วรอดูได้เลย แล้วมันก็เดินกลับเข้าไปในงานพร้อมเปิดผ้าม่านออกมา จากนั้นการแสดงก็เริ่มขึ้น โดยมีพวกลูกน้องกับป้าๆสมาคมแม่บ้านมาช่วยแสดง ซึ่งการแสดงเรื่องนั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวันฮาโลวีนเลยสักนิด แต่สุดท้ายมันกลับทำให้เด็กๆชอบใจ รวมถึงฮิมาวริเองด้วย ตกเย็นกลับมาถึงบ้าน มิกุก็กำลังช่วยทัตสึทำอาหาร แต่ที่เห็นไม่น่าจะได้ช่วยอะไร น่าจะทำให้มันเละมากกว่า ก่อนจะเข้านอน มิกุก็เดินมาถามทัตสึว่าเห็นชุดของเธอที่เพิ่งซื้อมาใหม่ไหม ทัตสึมันก็ตกใจ บอกว่าเอาไปทำชุดแสดงละครเมื่อเช้าแล้ว มิกุได้ยินแบบนั้นก็โกรธมาก หวดทัตสึไปยกใหญ่ก่อนจะขึ้นไปนอน เช้าวันหนึ่งมาสามันก็นอนเบื่ออยู่บ้านด้วยความที่ห้องมันรกมาก และมันก็คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปจีบสาวคาเฟ่ไม่ติดแน่ๆ มันก็เลยโทรไปหาลูกพี่ทัตสึบอกให้มาสอนงานบ้านให้มันหน่อย ทัตสึมาถึงก็ฝ่ามืออรหันต์เข้าไปที่หน้าและพูดว่าไอ้มือสมัครเล่น ฉันจะช่วยแกเอง แล้วทัตสึมันก็สอนตั้งแต่การแยกผ้าทำความสะอาดผ้าตากผ้าเสร็จแล้วทั้งคู่ก็มานั่งกินราเมงกัน ไอมาสะมันก็สูดเส้นดังจวบด้วยความอร่อย แต่น้ำซุปมันก็กระเด็นไปโดนเสื้อของทัตสึ มาสะเห็นแบบนั้นก็รีบขอโทษและกำลังจะลงโทษนิ้วของตัวเอง ทัตสึมันก็ห้ามเอาไว้บอกว่าทำบ้าอะไรของแก แล้วก็จับล็อกคอด้วยท่าไม้ตาย จากนั้นทั้งคู่ก็เอาเสื้อของทัตสึมาซักตาก พอตากเสร็จเสื้อมันก็ปลิวไปอีก พอตกถึงพื้นก็โดนรถทับซ้ำอีก นี่มันอะไรกันวะเนี่ยวันต่อมาพ่อแม่ของมิกุก็มาเยี่ยมที่บ้าน ทัตสึมันก็แสดงฝีมือการเป็นพ่อบ้านอย่างเต็มตัวจนแม่ของมิกุเอ่ยปากชมว่าสุดยอดจริงๆนะ พ่อของมิกุก็ชวนให้ทัตสึไปเล่นแคชบอลด้วยกันดีกว่า พ่อของมิกุปาบอลไป ทัตสึมันก็รับแล้ววิ่งเอามาให้ถึงมือ พ่อก็ปาไปอีก มันก็รับแล้ววิ่งเอามาให้อีก ปาไปมันก็เอามาให้อีก พ่อของมิกุก็เลยพูดว่าให้ปากันไปพากันมาดีกว่า ผลัดกันนายปาบ้างจะได้สนุกสนุก ทัตสึก็ตอบตกลงไม่เกรงใจแล้วนะครับ จากนั้นมันก็ปาลูกบอลออกมาอย่างสุดพลังจนลูกบอลกลายเป็นไฟทำให้พ่อมิกุกระเด็นล้มลงไป แต่พ่อก็ไม่ได้โกรธอะไร ส่วนทางแม่ที่นั่งคุยกับมิกุก็บอกว่าพ่อดีใจนะที่ได้ทัตสึมาช่วยดูแล ได้แฟนดีเหมือนกันนะทำไมไม่จัดงานแต่งล่ะ ไม่มีสามีดีๆแบบนี้อีกแล้วนะตัดภาพมาที่มาสะ มันก็ได้มาที่คาเฟ่เพื่อมาเจอสาวคาเฟ่ มันพยายามชวนคุย แต่ก็เหมือนว่าสาวคาเฟ่นั้นจะไม่มีใจให้มันบ้างเลย ระหว่างนั้นทัตสึก็โทรมาตามมาสะให้มาช่วยซ้อมวอลเลย์บอลกับสมาคมแม่บ้านหน่อย เพราะกำลังจะมีงานกีฬาประจำปีของพวกแม่บ้านวันต่อมา มิกุที่กำลังกินข้าวกล่องที่ทัตสึทำมาให้ เพื่อนๆที่ทำงานก็ต่างพากันอิจฉาที่แฟนทำข้าวมาให้กินทุกวันเลย มิกุที่เหมือนกำลังจะไปได้ดีในงานของตัวเอง แต่หัวหน้าก็รีบไปคุยถึงเรื่องที่ว่า ถ้ามีคนรู้ว่ามีแฟนเป็นยากุซ่า ภาพลักษณ์มันก็จะดูแย่นะ ช่วยระวังตัวหน่อยได้ไหม มิกุที่เพิ่งฟังหัวหน้าบ่นมาพอมาเจอกับทัตสึที่ยืนซื้อของอยู่ทัตสึก็เข้ามาทักด้วยท่าทางเหมือนยากุซ่ามิกุที่อายคนอื่นก็เข้าไปหวดทัตสึหนึ่งทีและพูดว่าอยู่ข้างนอกอย่าทำท่าทางแบบนี้ไงวันต่อมาทัตสึกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ก็เห็นเอกสารของมิกุที่ลืมหยิบไปมันรีบปั่นจักรยานไปด้วยความเร็วแสงเพื่อจะไปให้ทันมิกุตำรวจที่เห็นทัตสึปั่นจักรยานแบบรีบร้อนก็คิดว่าต้องมีเหตุการณ์ปะทะกันอีกแน่ๆทำให้พวกตำรวจรีบปั่นจักรยานตามไปพอปั่นผ่านสำนักงานของลุงเอพวกมาสาที่เห็นมันก็คิดว่าทัตสึกำลังโดนพวกตำรวจยื้อไว้อยู่มันก็พยายามเข้าไปช่วยทัตสึก็หลุดออกมาได้ตำรวจก็รีบโทรขอกำลังเสริมเพราะกลัวว่าทัตสึกำลังจะไปถล่มคู่แข่งแน่ๆไอ้ลูกน้องของฝั่งตรงข้ามมันก็ไปได้ยินเข้าและรีบวิ่งไปหาบอสใหญ่บอกว่าทัตสึมันกำลังจะมาถล่มพวกเราครับบอสใหญ่มันก็ตกใจมากรีบบอกให้ทุกคนเตรียมรับมือให้เต็มที่อย่าให้มันเข้ามาได้ส่วนทางฝั่งของทัตสึพอมาถึงที่ทำงานของมิกุแต่ก็เข้าไปไม่ได้เพราะโดนทั้งยามและตำรวจยื้อเอาไว้ไม่ให้เข้าไปมิกุก็ลงมาเห็นทัตสึพอดีพวกลุงเอก็ตามมาติดๆและคิดว่าทัตสึจะมาถล่มคู่แข่งเลยพากันตะโกนลั่นตึกไปหมดพอมิกุเห็นว่ามันเริ่มวุ่นวายจนคุมไม่อยู่ก็หยิบกระบอกเอกสารที่ทัตสึเอามาให้และเปิดออกทั้งพวกลุงเอและตำรวจพอเห็นแบบนั้นก็ต่างพากันงงว่าไม่ใช่อาวุธนี่แล้วก็พากันกลับบ้านไปมิกุที่เหมือนจะไม่พอใจที่ทัตสึทำเรื่องวุ่นวายที่ทำงานก็ให้ทัตสึกลับไปก่อนและเธอก็เดินกลับไปทำงานทางฝั่งของพวกบอสคู่อริที่เตรียมตัวรับมืออย่างเต็มกำลังแต่ก็ไม่เห็นว่าทัตสึมันจะมาสักทีตกเย็นมิกุกลับมาถึงบ้านก็ถามว่าทำไมถึงมีทั้งตำรวจและพวกยากุซ่ามาเต็มกันไปหมดฮิมาวริก็พูดขึ้นมาว่าแม่ผิดเองที่ลืมเอกสารเอาไว้ทัตสึไม่ผิดมิกุได้ยินแบบนั้นก็งอนลูกและทัตสึจากนั้นเธอก็เดินออกไปวันต่อมามาสาเดินมาเห็นสาวคาเฟ่กำลังโดนพวกแก๊งยากุซ่าเข้ามารังแกมันก็เดินเข้าไปช่วยแต่สาวคาเฟ่ก็พูดว่ามือเหม็นมากนี่มันกลิ่นอะไรแล้วก็เดินจากไปปล่อยให้มาสาโดนยำอยู่คนเดียวทันใดนั้นทัตสึมันก็เดินผ่านมาพอดีมาสาก็วิ่งเข้าไปหาเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ทัตสึก็คิดว่ามีคนตามหลังมามันเหวี่ยงแขนไปโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้มาสาล้มลงไปนอนกับพื้นไอ้พวกยากุซ่าเห็นแบบนั้นมันก็อยากเข้ามาลองของแต่ทำยังไงก็เข้าไม่ถึงตัวมันก็เลยพากันวิ่งหนีไป ทัตสึก็พูดกับมาซาต่อว่ามาก็ดีแล้วไปช่วยฉันหน่อยวันนี้ฉันต้องสับๆหั่นๆเป็นชิ้นๆเลยแม่บ้านที่แอบฟังก็ตกใจคิดว่าทัตสึจะไปทำอะไรกับคู่อริแน่ๆพอฮิมาวริกลับมาถึงบ้านก็เห็นมาซามาที่บ้านเธอก็ดีใจมากชวนมากินข้าวเย็นด้วยกันแต่มาซาก็เกรงใจที่มาวันนี้จริงๆแล้วมันมาช่วยทัตสึทำเก้าอี้นั่นเองฮิมาวริก็บอกกับมาซาว่าตอนนี้แม่กับพ่อแยกกันอยู่มาซาได้ยินแบบนั้นมันก็รีบมาหาลุงเอให้มาช่วยกันหาทางทำให้คู่นี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมตัดมาที่แม่บ้านที่ได้ยินทัตสึคุยกับมาซะก็มาฟ้องประธานแม่บ้านว่าต้องมีเรื่องอีกแน่ๆหรือเขากำลังจะกลับไปเป็นยากุซ่าประธานก็บอกว่าไม่หรอกเขาเป็นคนดีแล้วตกเย็นทัตสึก็เข้ากล่องมาฝากไว้ให้มิกุพอมิกุไม่ยอมกลับบ้านเพราะช่วงนี้งานเยอะต้องนอนที่บริษัททำให้มิกุที่งอนๆอยู่นึกถึงคำพูดที่แม่เคยบอกว่าได้แฟนดีจริงๆนะทำให้เธอเหมือนจะเริ่มใจอ่อนขึ้นมาและนั่งกินข้าวกล่องอย่างอร่อย ส่วนทางฝั่งของทัตสึที่เดินออกมากำลังจะกลับบ้าน มันก็นึกถึงคำพูดของเจ้านายมิกุที่พูดตอนเอาข้าวกล่องไปให้ ว่าทำไมมิกุถึงเลือกคุณนะ ภาพลักษณ์ของคุณจะทำให้งานของเราเสียหายนะ คุณจะรับผิดชอบไหวไหมถ้างานเราพัง ระหว่างที่มันเดินไปคิดไป ก็ได้มีรถพุ่งเข้ามาชนมันจนล้มลงไปมิกุกินเสร็จก็เป็นห่วงว่าจะอยู่ด้วยกันได้ไหม ก็เลยลองโทรไปหาทัตสึแต่ทัตสึก็ไม่รับสาย เธอเลยลองโทรไปหาฮิมาวริ ลูกก็บอกว่าทัตสึยังไม่กลับบ้านเลย มิกุได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งออกไปจากบริษัทเพื่อที่จะกลับไปที่บ้าน แล้วตอนที่ 2-4 ก็ตัดจบไป ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใน EP หน้า บ๊ายบาย